Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะลูกนะครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดในชุดที่ 2 ในเรื่องของสระแอะเมื่อมีตัวสะกด คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำแบบฝึกหัดในชุดที่ 1 ไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในชุดที่ 2 ไปกับครูเลย เมื่อหนูพร้อมแล้วเตรียมแบบฝึกหัดเตรียมดินสอยางลบให้พร้อมเลยนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปกับครูเลย เมื่อหนูพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดในชุดที่ 2 ของหนูนั่นเองนะคะสระแอะเมื่อมีตัวสะกดคำชี้แจงเขาให้หนูทำอะไรเขาบอกว่าให้นักเรียนจับคู่และส่วนประกอบของคำให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะลูกนะ แกะแต่ละตัวนั้นเขาจะมีคำแต่ละคำแต่ว่าคำนั้นเขายังไม่สมบูรณ์ ให้หนูมาประกอบกันก่อน แล้วก็เติมในช่องว่างแล้วดูว่าคำที่หนูเติมนั้นเขาจะตรงกับกระถางอันไหนนะลูกนะ ถ้าเขาตรงกับอันไหนให้หนูระบายสีให้เหมือนกันนะลูกเอาละค่ะ มาดูแกะตัวที่1คำนี้จะได้คำว่าอะไร คำแรกที่สมบูรณ์แล้วนะคะ คำนี้อ่านว่า น้ำ น้ำ แล้วก็คำที่เขาอยู่ในวงเล็บนี้นะลูกนะ เขาจะเป็นคำว่าอะไร มาสะกดไปกับครูเลยค่ะ สะกดอย่างนี้ค่ะ ขอ แอะ งอ แข็ง ขอ แอะ งอ แข็ง รวมเป็น น้ำแข็ง น้ำแข็ง เขียนยังไง ก่อนอื่นให้หนูเขียนคำว่าน้ำก่อนนะคะ น้ำ หนูก็มาเขียนเลยค่ะ น้ำ แล้วก็แข็ง คำว่าแข็งสระแอะ เขาจะแปลงร่างใช่ไหมคะ เมื่อมีตัวสะกดถูกต้องไหมลูก ก่อนอื่นให้หนูนำสระแอมาก่อนนะคะ แล้วก็ขอไข่ สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้น ตามด้วยตัวสะกด คำนี้อ่านว่า น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งตรงกับกระถางอันไหนเอ่ย เห็นไหมลูก อันนี้นั่นเอง หนูก็ระบายสีให้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าหนูกลัวลืม หนูก็โยงเส้นมาเลยค่ะ ฟึบมาแบบนี้เลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูแกะตัวนี้บ้างนะคะ แกะตัวนี้จะได้คำว่าอะไร มาดูที่อยู่ในวงเล็บกันค่ะ อันนี้สะกดตามครูเลยนะคะ ทอ แอะ กอ แท็ก ทอ แอะ กอ แท็ก แท็กซี่ แท็กซี่ แท็กซี่เขียนยังไง หนูให้นำสระแอมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยทอทหาร สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูตามด้วยกอไก่ แล้วก็คำว่าซี่หนูก็เอามาเหมือนเดิมนะคะ แท็กซี่นั่นเอง คำนี้อ่านว่า แท็กซี่ แท็กซี่ แท็กซี่อยู่ตรงไหนเอ่ย กระถางอันไหนที่เขียนเหมือนตรงนี้ อยู่ข้างบน หนูก็ลากไปก่อนแล้วหนูค่อยกลับไประบายสีให้เหมือนกันนะลูกนะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูแกะตัวนี้บ้างนะคะ แกะตัวนี้ได้คำว่าอะไรเอ่ย ทอ แอะ งอ แท้ง ทอ แอะ งอ แท้ง คำนี้อ่านว่าแท้ง แล้วคำข้างหลังอ่านว่า น้ำ น้ำ รวมเป็น แท้งน้ำ แท้งน้ำ ให้หนูเขียนคำว่าแท้งก่อนนะคะ หนูนำสระแอมาก่อน ถูกต้องไหมลูก แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะต้นทอทหาร สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู ตามด้วยงองู แล้วก็กอไก่กะลัน แล้วเขียนคำว่าน้ำนะคะ คำนี้อ่านว่า แท้งน้ำ แท้งน้ำ แท้งน้ำอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ด้านล่างนี้เอง หนูก็โยงเส้นมาก่อนแล้วหนูค่อยกลับไประบายสีให้เหมือนกันนะลูกนะ มาดูแกะตัวสุดท้ายค่ะ แกะตัวสุดท้าย คำข้างหลังอ่านว่า แรง แรง มาดูคำข้างหน้าค่ะ คำข้างหน้าอ่านว่าอะไรคะ คำข้างหน้า ขอ แอะ งอ แข็ง ขอ แอะ งอ แข็ง แข็ง แรง แข็ง แรง คำว่าแข็งเขียนยังไงนะ ให้หนูเติมสระแอก่อน แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะต้นก็คือขอไข่นะคะลูก สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู ตามด้วยงองู แข็งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตามด้วยคำว่าแรง แรงนั่นเอง ก็จะได้คำว่า แข็งแรง แข็งแรง คำว่าแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้หนูลากเส้นมาก่อนแล้วหนูก็ระบายสีให้เหมือนกัน เหมือนตัวอย่างครูนี้นะลูกนะ หนูอาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะลูก ให้เหมือนกันนะคะ กระถางกับแกะที่มีคำเหมือนกันนะลูก แกะตัวที่หนึ่งอ่านว่าอะไรนะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง แกะตัวนี้ค่ะ แท็กซี่ แท็กซี่ ตัวนี้บ้าง แท้งน้ำ แท้งน้ำ แข็งแรง แข็งแรง เอาละค่ะ เมื่อหนูทำแบบฝึกหัดกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไประบายสีให้สวยๆนะลูกนะ ให้สวยกว่าของครูยิ่งดีเลยค่ะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนนะคะ สู้ๆนะลูก
ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัดในชุดที่ 2 ในเรื่องของสระแอะเมื่อมีตัวสะกดเป็นยังไงกันบ้างลูกทำได้ไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนเนี่ยทำได้ สู้ๆนะลูกนะครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย